คลิปนี้เรามาทำการห่อขนมใส่ไส้กันนะคะ สัญลักษณ์ของขนมใส่ไส้คือห่อเล็กขนาดพอดีคำหรืออย่างเก่งก็ไม่เกิน2คำนะคะ หรือคำครึ่ง นะคะ แล้วห่อสูงๆยาวๆ แล้วกัดเข็มกัด คาดด้วยทางมะพร้าวนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลย เราเตรียมใบตองมานะคะ กว้างประมาณ3นิ้ว ยาวประมาณ5นิ้วนะคะ เราเจียนเป็นรูปร่างแบบนี้มาเลยนะคะ รูปร่างหัวใจเนี่ยสวยสุดเวลาห่อแล้วจะสวยนะคะ เราซ้อนใบตองเลย แล้วเราทำใบตองตัวรองแป้งขนมเลยนะคะวาง แล้วไส้มันเราต่อมาเลยนะไส้เนี่ยเราต่อมาเลย ตัวที่คาดนะคะ คาดเราต่อมาเลย นะคะ ขนมใส่ตรงนี้นะคะแล้วห่อจะห่อเล็กๆนะประมาณคำ พอเขาวางไว้เรียงๆกันอยู่หลายๆขนมหลายๆชนิดเราจะรู้เลยขนมใส่ไส้ เพราะสัญลักษณ์ของเขานะคะใช้ทางมะพร้าว เป็นตัวคาดนี่นะคะแล้วเขาจะสูงสูง สูงแบบนี้นะคะนี่ คาดด้วยทางมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ ตรงไหนยาว เจียนออกตัดออกนะคะ พอเรากัดเสร็จรูปร่างเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้ว สัญลักษณ์ของขนมใส่ไส้เขาจะเจียนแหลมๆอย่างนี้นะคะ ค่ะสวยเล็กประมาณพอดีคำ นี่นะคะการห่อขนมใส่ไส้ เสร็จแล้วนะคะขนมใส่ไส้ ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปานด้วยนะคะพี่ปานจะมีคลิปดีๆมีสาระประโยชน์ออกมาทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ